ดิฉันพร้อมแล้วค่ะสำหรับบททดสอบข้อสุดท้าย
จะรีบไปไหนแล้ว นั่งคุยกันก่อนสิ
แล้วคุณต้องการจะทดสอบอะไรดิฉันคะ
ตำแหน่ง front office ต้องคอยรับมือแขกที่เข้ามาพักในทุกรูปแบบ หนึ่งในทักษะที่สำคัญก็คือการเจรจาต่อรอง คุณทำยังไงก็ได้ ให้ผมได้ออกจากห้องนี้ โดยที่ผมไม่รู้สึกว่าคุณบังคับผมอยู่ ผมไม่รีบนะคุณ ผมมีเวลาให้คุณทั้งวันทั้งคืนเลย หรือคุณอยากจะนอนกับผมที่นี่สักคืนก็ได้นะ ไม่ว่ากัน
คุณเป็นกรรมการบริหารที่นี่ ดิฉันคงให้คุณเดินออกไปไม่ได้หรอกค่ะ แต่ ถ้าให้ฉันทำให้คุณเดินเข้ามาในห้องนี้แล้วก็ ง่ายนิดเดียวค่ะ
ได้ เอาตามที่คุณว่าก็ได้ ผมไม่อยากขัดใจคุณเลย จะให้ผมกลับเข้าไปยังไง